มาผมจะไม่เล่นบุลล็อกผมจะไม่เป็นโก มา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 หมุดเด้งหมุดเด้ง เหมือนว่าเกมเพิ่งเริ่ม วันนี้ผมมากับเพื่อน หนึ่งคนอีกหนึ่งคนไม่รู้ไปตายไหนแล้ว โอ้ย เออ ผมลืมบอกผมใช้ชิกิรินะครับฟู เอ่อ แหลก หมุดเด้งหมุดเด้งมามาหมุดเด้งหมุดเด้งหมุดเด้ง ผมอีโก้ไงแล้วผมอีโก้ไงแล้วแล้ว เออข้าง อืมหมุดเด้งเมื่อเมื่อกี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่มีอะไรเกิดขึ้น สวย จะจะจะ จะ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  เพื่อนผมเข้ามาไม่มีอะไรดอก เพื่อนแค่ช่วยเปิดคลิป ไปเลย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  ถ้าจูตาย โว้ย ชิกิริขาหัก ขาหักสองไปเลยยิง โว้ย สวย ไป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 หมุดเด้ง นี่ครับ เป็นได้ วาย อีกตัวอีกตัวจริง อืมไม่เอา ผมจะเป็นโกมือหนึ่ง มีต่อ อี พี สอง โว้ยเกมนี้น่าจะพลิกเกม ผมเอาแค่รอบเดียวพอ มามามาหมุนเด้ง กดรับพลัง เว้ย บืด No หมุดเด้งเอือ อืมหมุดเด้ง โว้ย ยิงไม่เข้า เป็นได้ หายชิบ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 หาย โว้ย หมุดเด้ง สวย หมุดเด้ง เราถึงพลิกเกม ไปเรียนแล้ว เออ โอเคโอเคดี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 หมุดเด้ง ให้ฉันเป็น จี เค no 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 บ่เอาบ่เอาบ่เอา ผมอยากเตะบอลผมอยากเตะบอล เรียบร้อยจบแล้ว อ่าสวัสดีบ๊ายบายนะครับบ๊ายบายอย่าลืมกดติดตามด้วยล่ะ